ประวัติฤาษีหน้าวัว ฤาษีหน้าวัว ท่านชื่อนนทิเกศวร เดิมท่านเป็นพระสงฆ์ตาบอดอยู่เมืองศรีเทพ ปัจจุบันอยู่ในจังหวัดลพบุรี แต่ชอบเล่นแร่แปรธาตุ ท่านพยายามหาตำราสูตรต่างๆมา และตำราที่สร้างสรรค์ขึ้นเอง เพื่อต้องการสิ่งที่วิเศษ จนท่านสามารถสำเร็จวิชาประหลอด คือสามารถทำให้ประหลอดแข็งตัวได้ ท่านก็มีความดีใจมาก จนวันหนึ่ง ท่านทำประหลอดตกลงที่ถ่ายมูล ท่านหายังไงก็หาไม่เจอ ให้ลูกศิษย์หาก็กลัวลูกศิษย์จะรู้ ท่านจึงปิดปากเงียบ จนลูกศิษย์ได้ไปเห็นแสงสีเขียวประหลาดเข้า จึงวิ่งแจ้นไปบอกท่าน ท่านก็ดีใจมาก จึงรีบไปบอกให้ลูกศิษย์หยิบขึ้นมา เลอะช่างมัน เดี๋ยวก็ล้างได้ ต่อมาท่านก็ครุ่นคิดว่า เออ เราก็มีของวิเศษอยู่ แล้วทำไมจึงไม่ลองรักษาโรคตาบอดเราเองซะเลยล่ะ ท่านจึงใช้ให้ลูกศิษย์ไปหาศพคนที่เพิ่งตายใหม่ๆ และให้ควักลูกตามาให้ เจ้าลูกศิษย์ก็หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ จนไปเจอศพลูกวัวที่เพิ่งตายใหม่ๆเข้า จึงควักลูกตากลับมาให้ท่านแทน ต่อมาเมื่อได้ลูกตามาแล้ว ท่านจึงควักลูกตาที่เสียของตัวเองออก แล้วใส่ลูกตาวัวแทน พร้อมใช้ประหลอดวิเศษของท่านคลึงที่ดวงตาไปมา ผลปรากฏว่าเกิดอภินิหารขึ้น ตาของท่านที่บอดกลับมองเห็นอีกครั้ง ท่านจึงดีใจมาก แต่สักพักท่านก็ต้องตกใจเมื่อมองหน้าที่กระจก ใบหน้าจากคนก็กลายเป็นหน้าวัว ฝ่ายลูกศิษย์ท่านต้องขอโทษท่านเป็นอย่างมาก แต่ท่านก็ให้อภัยลูกศิษย์ และท่านก็คิดขึ้นมาว่า เออ ต้องลาเพศจากการเป็นสงฆ์แล้วสิเรา เพราะกฎห้ามสัตว์เดรัจฉานบวชเป็นพระ ท่านจึงสึกจากการเป็นพระมาบวชเป็นฤาษีแทน จึงมีชื่อว่า พระฤาษีตาวัว หรือหน้าวัว เข้าป่าสร้างอาสม บำเพ็ญตบะในป่าลึก และคิดค้นสร้างสรรค์แสวงหาตำราเล่นแร่แปรธาตุใหม่ๆ จนพบกับกลุ่ม10ฤาษี โดยมีฤาษีพิลาไลย ฤาษีตาไฟเป็นใหญ่ จึงขออาศัยอยู่ด้วยจากเดิมเป็น10ตอนนี้ก็กลายเป็น11ท่าน แต่ด้วยฤาษีตาวัว ท่านเคยเป็นพระ จึงมีตบะเหนือกว่าฤาษีองค์อื่น และมีความสามารถในการเล่นแร่แปรธาตุทั้งเชิงตำรา เชิงคิดสร้างสรรค์เอง ในปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นหมอหรือนักเคมี จะบูชาพระฤาษีตาวัว หรือหน้าวัวกันไม่น้อย ท่านจัดว่าเป็นฤาษีของไทยที่มีชื่อเสียงมากที่สุดในสยาม ฤาษีตาวัวหรืออีกชื่อหนึ่งคือฤาษีหน้าวัว พระนามที่จริงคือ พระนนทิเป็นฤาษีในชั้นเทพเป็นบริวารองค์สำคัญและยังเป็นพระราชพาหนะขององค์พระศิวะมหาเทพ เป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องการดนตรีการร้องฟ้อนรำเต้น มีศิลปะในการพูดจา เจรจาได้น่าฟังเป็นที่น่าเชื่อถือและเป็นที่น่ายกย่อง อีกทั้งเป็นที่รักใคร่ของผู้อื่น มีเสน่ห์ดึงดูดใจเพศหญิงเป็นอย่างดี ในภาคนี้มีรูปร่างเป็นมนุษย์ นุ่งห่มหนังเสือดาวสีเหลืองศีรษะเป็นวัวหนุ่มสีขาว สวมประคำหินสีดำ สำหรับพระองค์นี้ก็เป็นเทวดาที่รูปหล่อแต่มีความสำคัญในวงการศิลปิน เกี่ยวข้องกับการเป็นครูบาอาจารย์เช่นเดียวกับพระฤาษีที่มวลมนุษย์เราได้มีจิตผูกพัน และทำการเคารพกราบไหว้บูชา เพราะถือว่า ท่านก็เป็นผู้หนึ่งที่มีพระคุณกับนักแสดง และนักดนตรีไม่น้อยเลยทีเดียว ก็เพราะวิชาการแสดงและดนตรีไทยนั้น ท่านก็ได้ถ่ายทอดหลักวิชาในตำแหน่งหน้าที่ของท่านที่มีความชำนาญ ในด้านการแสดงและร้องรำทำเพลง ตลอดจนกระทั่งหน้าทับตะโพนและไม้กลองในเพลงต่างๆ ที่มีลีลาในทำนองเพลงแต่ละเพลงไม่เหมือนกัน นั่นแหละเป็นวิชาการของท่านทั้งนั้น สำหรับประวัติที่สำคัญของพระนนทินี้ ท่านเป็นนักตีหน้าหนังเช่นกลองตะโพนกลองแขก และประเภทเครื่องตีกลองที่ขึงด้วยหนังทั่วๆไปทุกชนิด ท่านมีลีลาและฝีมือดีตีเก่งมากทีเดียว รับรองว่าใครๆที่ว่าเก่งก็ยังสู้ท่านไม่ได้ เพราะท่านก็ยังเก่งในเรื่องบทกลอนและทำนองเพลงอีกด้วย ตีไปร้องไปในขณะเดียวกันได้อย่างทะมัดทะแมงและคล่องแคล่วว่องไว ด้วยความชำนาญอย่างเห็นได้ชัด ท่านมีหน้าที่เป็นนักดนตรีประจำพระองค์ขององค์พระอิศวรผู้เป็นเจ้าสวรรค์ ไม่ว่าจะมีงานใดๆในสวรรค์ท่านก็จะต้องได้รับเชิญให้ขึ้นไปทำหน้าที่บรรเลงทุกครั้งที่ชาวสวรรค์ได้จัดขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นสวรรค์ชั้นใดๆก็จะต้องไปทั้งนั้น กิตติศัพท์และเกียรติคุณของท่านโด่งดังและขจรกระจายไปไกล ไม่ว่าจะเป็นเทวโลก พรหมโลก หรือโลกมนุษย์ก็ย่อมจะต้องรู้จักพระนนทิกันได้ดี และยังมีหน้าที่อีกอย่างหนึ่งในขณะที่พระอิศวรเสด็จไปไหนๆ พระนนทิผู้นี้ก็จะต้องแปลงกายเป็นโคเผือก คือโคอสุภราช เพื่อเป็นพาหนะทรงสำหรับประจำพระองค์ ฤาษีกินเหี้ย ในสมัยหนึ่ง พระพุทธเจ้า ประทับอยู่วัดเชตวัน เมืองสาวัตถี ทรงปรารภภิกษุผู้หลอกลวงรูปหนึ่ง ได้ตรัสอดีตนิทานมาสาธกว่า กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีดาบสผู้มีตบะกล้าตนหนึ่ง เป็นที่เคารพศรัทธาของชาวบ้าน จึงได้สร้างศาลาไว้ให้ที่ชายป่าแห่งหนึ่งใกล้บ้าน ครั้งนั้น พระโพธิสัตว์ได้เกิดเป็นเหี้ยตัวหนึ่ง อาศัยอยู่ที่จอมปลวกแห่งหนึ่ง ใกล้ที่จงกรมของดาบสนั้น มันจะไปหาดาบสวันละ3 ครั้งเป็นประจำทุกวัน เพื่อฟังธรรม ไหว้ดาบสแล้วจึงกลับไปอยู่ที่อยู่ของตน ต่อมาไม่นานดาบสนั้นได้อำลาชาวบ้านไปที่อื่น ได้มีดาบสโกงตนหนึ่งเข้ามาอาศัยในศาลานั้นแทน เหี้ยพระโพธิสัตว์ก็คิดว่า แม้ท่านผู้นี้ก็ทรงศีลเหมือนกัน จึงไปหาดาบสนั้นเช่นเดิม อยู่มาวันหนึ่งฝนได้ตกมาในฤดูแล้ง ฝูงแมลงเม่าได้พากันบินออกจากจอมปลวกเป็นจำนวนมาก ฝูงเหี้ยก็ได้ออกมากินแมลงเม่าเหล่านั้น พวกชาวบ้านพากันออกมาจับเหี้ยแล้วปรุงเป็นอาหารรสอร่อยนำมาถวายดาบส ดาบสได้ฉันเนื้อนั้นแล้วติดใจในรส เมื่อทราบว่าเป็นเนื้อเหี้ยจึงคิดได้ว่า เอ มีเหี้ยใหญ่ตัวหนึ่งมาหาเราเป็นประจำนี่ เราจะฆ่ามันกินเนื้อ จะให้ชาวบ้านเอาเครื่องปรุงมาไว้ให้ และก็ได้นั่งถือค้อนห่มคลุมผ้าอยู่ที่ประตูศาลา เย็นวันนั้นเหี้ยโพธิสัตว์ได้ไปหาดาบสตามปกติ ได้เห็นท่านั่งที่แปลกของดาบสคิดว่า วันนี้ดาบสนั่งท่าที่ไม่เหมือนวันก่อน นั่งชำเลืองเราเป็นประจำ จึงไปยืนอยู่ใต้ทิศทางลม ได้กลิ่นเนื้อเหี้ยจึงทราบว่า ดาบสโกงนี้กินเนื้อเหี้ยแล้วติดใจในรสแล้ว คราวนี้หวังจะตีเรา เอาเนื้อไปแกงเป็นอาหารแน่ๆ จึงไม่ยอมเข้าไปใกล้ถอยกลับแล้ววิ่งหนีไป ฝ่ายดาบสโกงทราบว่าเหี้ยรู้ตัวไม่ยอมมาแล้ว จึงลุกขึ้นขว้างค้อนตามหลังไป ค้อนได้ถูกเพียงหางเหี้ยเท่านั้น เหี้ยได้หลบเข้าไปในจอมปลวกอย่างรวดเร็ว โผล่เพียงศีรษะออกมาเท่านั้น กล่าวติเตียนดาบสด้วยคาถานี้ว่า นี่เจ้าผู้โง่เขลา จะมีประโยชน์อะไรแก่เจ้า ด้วยชฎาและการนุ่งห่มหนังเสือเหลือง ภายในของเจ้าแสนจะรกรุงรัง เจ้าดีแต่ขัดสีภายนอกเท่านั้น นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อำนาจของความอยากทำให้คนลืมตัว ลาปลอมเป็นราชสีห์ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว พระโพธิสัตว์เกิดเป็นชายชาวนาคนหนึ่ง อาศัยอยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีพ่อค้าคนหนึ่งเที่ยวค้าขายด้วยการบรรทุกสินค้าบนหลังลา ไปถึงหมู่บ้านหนึ่งแล้วก็จะเอาหนังราชสีห์คลุมหลังลา ปล่อยไปกินข้าวสาลีและข้าวเหนียวของชาวบ้าน ส่วนตนเองก็จะแบกสินค้าขายในหมู่บ้านนั้น ชาวนาเห็นลากินข้าวก็ไม่กล้าเข้าไปไล่ เพราะนึกว่าเป็นราชสีห์ อยู่มาวันหนึ่ง พ่อค้านั้นไปขายสิ่งของถึงหมู่บ้านนั้น แล้วก็ทำโดยทำนองนั้นอีก ลาได้ลงไปกินข้าวกล้าของชาวนา ชาวนาเห็นลานั้นแล้วก็ไม่กล้าเข้าไปไล่ เพราะนึกว่าเป็นราชสีห์อีก จึงกลับเข้าไปบ้านบอกญาติพี่น้องมาช่วยกันไล่ราชสีห์ ต่างคนต่างก็ถืออาวุธ ทั้งเป่าสัง รัวกลอง โห่ร้องไป ลาได้ยินเสียงนั้นก็กลัวตาย จึงร้องออกมาเป็นเสียงลา พระโพธิสัตว์พอรู้ว่ามันเป็นลา ไม่ใช่ราชสีห์จึงร้องบอกชาวบ้านว่า นี่มันไม่ใช่ราชสีห์ดอก ไม่ใช่เสียงเสือโคร่ง ไม่ใช่เสียงเสือเหลือง มันเป็นเสียงลาคลุมหนังราชสีห์นี่ พอทราบว่าเป็นลาเท่านั้น ชาวบ้านก็รุมทุบตีจนลาตาย แล้วเอาหนังราชสีห์ไป พ่อค้ากลับมาเห็นเหตุการณ์นั้นพอดี จึงกล่าวเป็นคาถาว่า ลาเอาหนังราชสีห์คลุมตัว เที่ยวกินข้าวเหนียว อันเขียวสดเป็นเวลานาน เพราะมันร้องออกมานั่นแหละ จึงทำร้ายตัวเอง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าได้คิดหลอกลวงผู้อื่นเลี้ยงชีพ ผลที่สุดจะได้รับความทุกข์ยากลำบาก ม้าขาเป๋ ในสมัยหนึ่ง พระพุทธเจ้าประทับอยู่วัดเชตวัน เมืองสาวัตถี ทรงปรารภภิกษุผู้คบพวกผิดรูปหนึ่ง ได้ตรัสอดีตนิทานมาสาธกว่า กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว พระโพธิสัตว์เกิดเป็นอำมาตย์ผู้สอนธรรมของพระเจ้าสามะในเมืองพาราณสี พระราชามีม้ามงคลอยู่ตัวหนึ่ง ชื่อปันทวะ มีรูปร่างสวยงามมาก ต่อมาคนเลี้ยงม้าคนเดิมเสียชีวิตลง จึงรับนายคิริทัตซึ่งเป็นชายขาเป๋เข้ามาเลี้ยงม้าตัวนั้นแทน ฝ่ายม้าปันทวะเดินตามหลังนายคิริทัตทุกวัน สำคัญว่าคนนี้สอนเราจึงกลายเป็นม้าขาเป๋ไป นายคิริทัตได้เข้ากราบทูลเรื่องม้าขาเป๋ให้พระราชาทราบ พระองค์ได้สั่งแพทย์ให้ไปตรวจดูอาการของม้า แพทย์ตรวจดูแล้วไม่พบโรคอะไร จึงไปกราบทูลให้พระราชาทราบ พระองค์จึงรับสั่งให้อำมาตย์ไปตรวจดู อำมาตย์โพธิสัตว์ไปตรวจดูก็ทราบว่า ม้านี้เดินขาเป๋ เพราะเกี่ยวกับคนเลี้ยงม้าขาเป๋ ขอเดชะ ม้าปันทวะของพระองค์เป็นปกติดีพระเจ้าค่ะ ที่เดินเช่นนั้นเป็นเพราะแบบคนเลี้ยงม้าพระเจ้าค่ะ พระราชาตรัสถามว่า แล้วจะให้ทำอย่างไรกับม้านี้ล่ะทีนี้ อำมาตย์จึงกราบทูลว่า เพียงได้คนเลี้ยงม้าขาดี ม้าก็จะเป็นปกติเหมือนเดิมพระเจ้าค่ะ แล้วกล่าวเป็นคาถาว่า ถ้าคนบริบูรณ์ด้วยอาการอันงดงามที่สมควรแก่ม้านั่น พึงจับม้านั่นที่บังเหียน แล้วจูงไปรอบๆสนามม้าไซ ม้าก็จะละอาการเขยกแล้วเลียนแบบคนเลี้ยงม้านั้นโดยพลัน พระราชารับสั่งให้เปลี่ยนคนเลี้ยงม้าใหม่ พอเปลี่ยนคนเลี้ยงม้าคนใหม่ ไม่นานม้านั้นก็เดินปกติดีเช่นเดิม พระราชาจึงได้พระราชทานลาภยศแก่พระโพธิสัตว์เป็นจำนวนมาก ในฐานะรู้อัธยาศัยของม้านั่น นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คบคนพาล พาลพาไปหาผิด คบบัณฑิต บัณฑิตพาไปหาผล